That I'm here, I'm here. Come when you want.
ภาวะติดดีเป็นพิษ มันคือการพิจารณาว่าความสนใจของเราคือการรู้สึกดีเสมอ ไม่มองด้านความเป็นจริง แม้ว่าสถานการณ์จะเป็นไปในแง่ลบก็ตาม พยายามอย่างต่อเนื่องที่จะไม่มีอารมณ์ ปฏิเสธความคิดเชิงลบออกจากสมอง ความคิดในแง่ลบและไม่สบายใจในชีวิต บางสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะการปฏิเสธอารมณ์เชิงลบ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น กลายเป็นวงจรที่เติบโตและสะสม เนื่องจากไม่ได้รับการคิดวิเคราะห์จนเข้าใจ ทำเพียงกลบฝังเท่านั้น สัญญาณติดดีเป็นพิษ ซ่อนหรือปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง แสร้งทำว่าทุกอย่างปกติดี ทั้งที่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น มองโลกเป็นบวก ไร้มุมมองของความจริง กลายเป็นสะกดจิตตนเองไว้ รู้สึกผิดต่ออารมณ์ด้านลบของตนเอง ย้ำกับตนเองเสมอว่าเราต้องมองโลกในแง่บวก ละเว้นการพูดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในแง่ลบ ทำไมการมองโลกในแง่บวกจนติดดีเป็นพิษจึงเป็นอันตราย เพราะมันเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่อึดอัดที่สุด มีมุมมองในแง่บวกในจินตภาพ กล่าวคือ การละเมิดหรือผิดศีลธรรม สามารถมองเป็นแง่บวกได้ พวกเขากำลังรู้สึกหมดอาย ไร้ความทุกข์ในการขาดศีลธรรม และต้องแกล้งทำเป็นว่าทุกอย่างดี แทนที่จะซื่อสัตย์ต่อตนเอง หาเหตุผลให้บวกให้ได้เสมอ เมื่อก้าวล่วงผู้ใด ปฏิเสธความรู้สึก หรือการซ่อนความรู้สึก สิ่งเหล่านี้ที่สามารถสร้างความเครียดได้ อารมณ์ที่ถูกกดจะปรากฏในภายหลัง ด้วยความวิตกกังวล ซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งความเจ็บป่วยทางร่างกาย ต้องยอมรับอารมณ์ที่แท้จริง หยุดคิดว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแง่ลบ มองด้วยมุมมองแห่งความเป็นจริง ยอมรับความจริงว่าอารมณ์เหล่านี้มีอยู่ มันสามารถนำเราไปสู่การเปิดกว้าง กับคนที่เรารักและพูดคุย เกี่ยวกับความรู้สึกและปัญหา แทนที่จะแกล้งทำเป็นว่าทุกอย่างโอเคเสมอ ไร้ความจริงใจกับตนเอง หลอกลวงตนเอง สุดท้ายคือไร้ความจริงใจต่อคนรอบข้าง อันตรายจากการหนีความเจ็บปวดของตนเอง ด้วยการซุกซ่อนไว้ และบอกตนเองว่า โอเค กลับมาอยู่บนโลกความเป็นจริงเถอะ แม้ว่าจะเจ็บปวด แต่ทว่าเราก็รับรู้ได้ว่านี่คือความจริง และจิตวิญญาณภายในก็รับรู้ด้วยว่า เรานั้นจริงใจกับตนเอง จิตวิญญาณภายในก็พร้อมตื่นขึ้นช่วยเหลือ จนเข้าใจและปล่อยวางลงได้
That I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray, always pray.